สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพเอาใหม่พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับคลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องเป็นอยู่ตายหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Presence แปลว่าการมีอยู่การมีอยู่การมีอยู่ของสิ่งนั้นไม่ว่าจะมีตัวตนหรือไม่ซึ่งในที่นี้เขามีคำโปรยไปเรียบร้อยแล้วว่าเรื่องราวสุดหลอนจากมุมมองของผีที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนความจริงเราเคยสัมผัสมาก่อนนะเรื่อง The Sixth Sense Bruce Willis นะครับแล้วก็เรื่อง The Other Nicole Kidman เมื่อประมาณ30ปีที่แล้วก็เรื่องนั้นสองเรื่องนั้นจะดีมากตรงที่ว่าเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าตัวละครตัวเอกในหนังเนี่ยมันเป็นผีคือ Bruce Willis เนี่ย พอมันถูกยิงตั้งแต่ตอนต้นเรื่องแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเพราะว่าหนังไม่ได้ขยายความตรงที่ Bruce Willis ถูกยิงตายคาเตียงนะครับซึ่งเราเห็นแล้ว แล้วหลังจากนั้นบรูซวิลลิสก็มีชีวิตอยู่กับน้องฮาร์ลีย์โจแอสเมนมาตลอด แล้วหนังมาก็เฉลยตอนท้ายพอรู้ว่าบรูซวิลลิสเป็นผีทุกคนในโรงนี่ทุกคนที่ได้ดูประสบการณ์โอ้โหสุดยอดเลย M. Night Shyamalan เป็นหนังเรื่องแรกของเขานะครับก็เป็นหนังที่เรียกว่าเข้าขั้นคลาสสิก ที่ เก็บไปพูดถึงกันจนถึงทุกวันนี้อีกเรื่องนึงที่ออกมาไล่เลี่ยกันก็คือเรื่อง The Other เรื่อง The Other เนี่ยก็เล่าเรื่องของครอบครัวผีเลยคือครอบครัวของนิโคลคิดแมนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆมาตลอดซึ่งตอนต้นเรื่องคนใช้ก็บอกแล้วเหมือนกันว่ามันมีฆาตกรรม ที่ ผู้หญิงนายผู้หญิงกับเด็กตายหมดอะไรประมาณนี้ แล้วหนังก็มาเฉลยว่าจริงๆแล้วคนที่มาอยู่ในบ้านนั้น สิ่งที่เข้าใจว่าเป็นผีที่มาอยู่ในบ้านนั้นคือคนแล้วสิ่งนิโคลคิดแมนกับลูกนั่นคือผีนะครับอันนี้พอเฉลยทุกคนก็ตกใจเป็นความตกใจคนละแบบแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องคล้ายคลึงกัน มันก็เลยเคืองเรื่องนี้ที่จริงแล้วพี่โอไม่ได้รู้อะไรมาก่อนเลยนะครับรู้แค่ว่าสตีเวนโซเดเบิร์ก แล้วก็เดวิดโคเอฟโอ้โหคนนี้เขียนบทเก่งมากก็เป็นเจ้าของ บทภาพยนตร์ Jurassic Park ตั้งแต่ภาคแรกนะครับแล้วก็สตีเวนโซเดเบิร์กนี่ก็ทำหนังจารกรรมสายลับที่ว่าจะต้องสืบสวนมีการลึกลับมีเหตุการณ์ลึกลับซับซ้อนมีเรื่องซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างเช่นหนังในตระกูลโอเชียนจอร์จคลูนี่แบรดพิตต์อะไรทำนองนั้นและนี่เป็นหนังสยองขวัญที่โอนไม่แน่ใจหาข้อมูลว่าเขาจะเคยทำหนังสยองขวัญมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าการที่เขามาบอกตามตรงตั้งแต่ตอนแรกเนี้ยว่าหนังเรื่องนี้คนดูจะต้องมองในมุมมองของผีพี่โอเชื่อว่ามันทำให้เราเสียอรรถรสไปพอสมควรนะครับอย่างพี่โออ้าวก็ตอนก่อนจะดูไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ว่าพอก่อนจะดูพี่โอจะถ่ายรูปลงเฟซพอถ่ายรูปปุ๊บพี่โอมาถ่ายกับโปสเตอร์ก็เห็นก่อนหน้านั้นไม่เคยอ่านพออ่านแล้วอ้าว ทำไมไม่ให้เราไปรู้ในโรง ตัวอย่างก็อุตส่าห์ไม่ดูนะครับ แล้วในโรงเนี่ยมันก็ค่อยๆเล่าเรื่องแบบว่าอยู่ดีๆก็เราก็ต้องเดินตามกล้องพอเรารู้แล้วใช่ไหมเรารู้แล้วเราก็รู้แล้วว่าคนดูเนี่ยจะต้องแทนสายตาดูจอภาพยนตร์ดูกล้องเนี่ยแทนสายตาของผี สมมุติว่าคนดูก็ต้องเป็นผีอยู่กับผี คนดูเป็นผีไปแล้วกัน ผีที่จะเฝ้ามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนจอ ซึ่งจะเป็นคนที่จะมาโลดเล่นผ่านสายตาของเรานะครับ แล้วผีนี่มันก็จะลอยขึ้นลอยไปลอยมาเคลื่อนตัวเร็วบ้างช้าบ้างแล้วอยู่ในบ้านหลังเดียวเหมือนหนังเฮียของโรเบิร์ตเซเมคิสนะครับ เรื่องนี้มาประสบความสำเร็จนะ ลงทุนแค่2ล้านทำรายได้ตั้ง10ล้าน แล้วก็เป็นขวัญใจนักวิจารณ์มากนะครับ แต่คนดูไม่ค่อยชอบข้าวโพดคว่ำ ก็แต่ส่วนตัวพี่โอพอรู้ไปแล้วเนี่ยเราก็ ไปละแทนสายตาของผี พี่โอเชื่อว่าคนดูที่ไม่รู้มันก็จะมีการ วิงเวียนพอสมควรนะครับ แล้วก็จะเริ่มเอ๊ะ เวลาที่ข้าวของขยับได้มีการเปิดหนังสืออะไรประมาณนี้ ซึ่งแต่เรารู้ไปแล้วไง เราเสียอรรถรสตรงนี้ไปแล้วถ้าอยู่ดีๆหนังสือลอยได้ขึ้นมาประตูแง้มเปิดปิดเราอาจจะตกใจ อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นผีหลอก แต่พอเรารู้แล้วเราก็ไม่ตกใจแล้ว เพราะอันนี้เป็นข้อเสียแรกเลยที่ไม่ควรบอกนะครับ ก็ เป็นเรื่องของผีสายตาของผีผีนี่ตนเดียวมั้ง เพราะว่ามันก็น่าจะแทนว่าสายตาของสายตาเดียวมันไม่ได้กลับไปกลับมา แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นในบ้าน แล้วก็พอคัดโอ้เรื่องนี้คัดเฉียบขาดมากคัดจอมืดจอดับไปเลยนะครับเขาว่ากันว่าเรื่องนี้ใช้คัดน้อยด้วยซ้ำในประมาณ10กว่าคัดทั้งเรื่องหนังไม่ยาวนะหนังยาวประมาณชั่วโมงครึ่งโดยประมาณพี่โอจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าที่จริงเรื่องนี้ดูหลายวันแล้วและพี่โอทำคลิปช้าแล้วครับตอนแรกตั้งใจว่าจะทำคลิปที่โรงเพราะว่าที่โรงเนี่ยจะมีโปสเตอร์ขนาดใหญ่พิเศษแต่ว่าไปที่โรงทีไรตอนนี้ก็มีคนในบริเวณโปสเตอร์นั้นมีคนอยู่ตลอดเวลาไม่สะดวกในการทำจะไปทำกับ standee ก็พี่โอไปในเวลาที่ไม่สะดวกก็เลยต้องกลับมาขอบคุณ Major Cineplex ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายนี้ด้วยนะครับก็ เป็นเรื่องของคนเฝ้ามองครอบครัวเราถ้าเราอยู่ดูเรื่องเฮียหนังเฮียนะครับอันนั้นจะเป็นเรื่องหลายครอบครัวที่ไม่เกี่ยวข้องกันเป็นสถานที่เดียวกันแต่เนี่ยสถานที่เดียวถ่ายทำสถานที่เดียวเกือบทั้งเรื่องน่าจะทั้งเรื่องเนอะ แล้วครอบครัวที่เกิดขึ้นก็เป็นครอบครัวเดียวมีตัวละคร4ตัวเท่านั้นคือลูซี่ลูเขาบอกชื่อตัวละครไหมโอ้ยในโปสเตอร์ไม่บอกลูซี่ลูนะครับดูลูแคมจากCharlie Angels นางฟ้าชาลีส่วนพระเอกคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อใจดีมากลูซี่ลูพี่โอก็มันจะแบ่งครอบครัวนี้ก็คือพ่อกับลูกสาวแม่กับลูกชายแม่ก็ให้ท้ายลูกชายลูกชายก็ค่อนข้างจะเป็น เอาแต่ใจตัวเองนะครับเป็นนักกีฬาหล่อหน้าตาดีหุ่นดีแล้วก็สาวตรึมส่วนน้องสาวนี่จะเป็น introvert เก็บตัวแต่น้องสาวมีพ่อที่รักมาก นะครับแล้วตัวพี่ชายก็มีเพื่อนที่นิสัยไม่ดีพามาบ้านแล้วพี่ชายก็ดูจะไม่ค่อยได้รักน้องสาวเท่าไหร่ตรงนี้พี่โอไม่ชอบเลยเพราะปกติแล้วพี่โอคิดว่าพี่น้องควรจะรักกันนะครับก็ แต่ไอ้เพื่อนเนี่ยมันทำ ไม่บอก <laughs> บอกไปเดี๋ยว spoil แต่ที่จริงคุณผู้ชมก็เสียอรรถรสไปพอสมควรแล้วนะเสียอรรถรสจากการรู้แล้วว่าเราจะต้องมองในมุมมองของผีเราก็จะดูว่าผีเนี่ยมันเฝ้าดูคนทำอะไรบ้างแล้วพี่โอก็บอกไปแล้วว่ามันมีอภินิหารผีขยับนู่นขยับนี่ก็มีแต่ลูกก็คุยกับพ่อส่วนแม่กับพี่ชายก็จะอยู่ในฝั่งตรงข้ามกันแล้วเมื่อวัน จะบอกวันดีคืนดีไม่ได้ก็เป็นวันร้ายคืนร้ายนะครับก็จะต้องมีการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้คนทั้งบ้านได้เห็นก็เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้น แล้วเมื่อนั้นแหละ เราจะเห็นว่าตัวละครต่างๆมีความรักใคร่กลมเกลียวกันในครอบครัวมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่พี่โอมาชอบเอาทีหลังมาท้ายเรื่องนะครับแต่เหตุร้ายมันก็ไม่ได้ยุติแค่นั้น การเป็นผี คือถ้าตามความเชื่อแล้วเนี่ยผีเรื่องนี้มันมีพลังงานมาก ทำอะไรอะไรก็ได้แต่ว่า มันเหมือนไม่มีมโนสำนึกไม่มีจิตใจคือใครผ่านมาให้มันอาละวาดมันก็ฆ่าทิ้งได้ดะ แต่ผีในเรื่องนี้มันเป็นผีที่มีมโนสำนึก คิดได้ว่าควรทำอะไรเห็นรู้เห็นคิดเป็นแต่ไม่มีพลังเท่าผีแบบนี้ก็คือทำได้ก็แค่ poltergeist ขยับของเล็กๆน้อยๆและเมื่อเกิดเหตุร้ายจริงๆกว่าจะรวบรวมพลังงานได้มันก็ไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้อีกนะครับก็ต้องอาศัยร่างของคนที่ไร้ความรู้สึกตรงนี้พี่โอชอบมากเลย แล้วพอตอนจบนี่พี่โอยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องราวมันคลี่คลายไปโดยดีนะครับมีคำพูดของแม่ที่คุณผู้ชมต้องไปหาในเรื่องเองพี่โอชอบเรื่องนี้นักวิจารณ์ชอบไม่รู้ทำไมคราวนี้ถึงพี่โอถึงได้เอ็นเอียงเข้าข้างนักวิจารณ์ก็ไม่รู้แต่ว่า <laughs> ปกติพี่โอจะเข้าข้างคนดูมากกว่านะครับคนดูในเรื่องนี้เขาโพดความในคะแนนใน IMDb คนดูก็น้อยกว่านักวิจารณ์แต่ตัวพี่โอชอบพี่โอให้เรื่องนี้ได้8เต็ม10เลยครับพี่โอคิดว่ามันเป็นหนังที่แหวกแนวพอสมควรเสียอย่างเดียวที่เราไม่ควรรู้มาก่อนอะไรในเรื่องไม่ควรเปิดเผยให้เราเสียอรรถรสแล้วก็ไม่ชอบตัวละครของพี่ชายไม่ชอบตัวละครของ เพื่อนที่แล้วก็ไม่ชอบที่ อธิบายอะไรมาแล้วก็ทิ้งตรงนั้นไปเฉยๆอย่างเช่นเรื่องของผู้หญิงที่ลูกสาวเล่าว่ามีเพื่อนผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่รู้เป็นคนเดียวกับผีเรายังไม่รู้เลยดูจบก็ไม่รู้ว่าไอ้ผีตัวนี้เป็นใครนะครับอันนี้ตอนท้ายแล้วพี่โอสปอยได้แล้วนะแล้วก็ตอนจบที่ผีเข้ามาสิงพี่ชายเราก็รู้แล้วว่า พี่ชายกลับมา ก็คือว่า ร่างนั้นน่ะไม่ได้ถูกครอบครองโดยพี่ชายอีกต่อไปแล้วแต่พี่ชายกลับมาช่วยน้องตรงนี้เป็นเหตุให้พี่โอชื่นชม หนังเรื่องนี้ว่ามันค่อนข้างคมคายแล้วก็ส่วนที่หักคะแนนอีกก็มีเรื่องกล้องเนี่ยสายตาผีผีมันจะลอยไปลอยมาทำไมลอยขึ้นลอยลงวะ ครับแต่ตอนสุดท้ายมันก็ลอยไปเลยนะก็คือเหมือนภารกิจสำเร็จแล้ว ก็ปล่อยให้พี่ชายเป็น เฝ้าบ้านอยู่ต่อไปมีหนังอีกเรื่องนึงที่ ก็หนังเรื่องนี้สิที่ผีก็ยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับเรื่องนี้ผีพี่ชายก็น่าจะยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมก็ พี่โอชอบทั้งคู่เลยก็ให้8เต็ม10ทั้งคู่นะครับก่อนจบ ถ้าผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยแต่ว่าก่อนจบเนี่ย ครีมกันฝ้ากันแดดกันแก่ครับกันอะไรมั่งกันแดดกันน้ำ <laughs> กันแก่ Her Highness ครับ ใช้แล้วหน้าใส ผมไม่ห่วงอายุเลยไม่มีใครรู้นะว่าพี่โออายุเท่าไหร่พี่โอใกล้จะรับเบี้ยบำนาญแล้วนะครับยังใสอยู่เลยใช้ Her Highness แล้วก็นี่ เสื้อ GQ ครับเสื้อ คล้ายๆเสื้อสะท้อนน้ำแหละแต่นี้เป็นเสื้อโปโลสปอร์ตใส่ออกงานได้แล้วที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหงื่อระงับกลิ่นเหงื่อกันแบคทีเรียซักก็ง่าย ไม่ต้องรีดยับยากเปื้อนยากนะครับสั่งซื้อได้ที่ ลิงก์ที่พี่โอให้ไว้ที่ YouTube หรือไม่ก็ดูในคอมเมนต์ได้ครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ